วันนี้มาดูสินเชื่อดีๆ ที่กู้ง่ายผ่านแอปพลิเคชัน WEALTHI ที่อนุมัติวงเงินให้สูงสุดถึง 50,000 บาท รู้ผลอนุมัติใน 5 นาที และรับเงินสดได้ภายใน 2 วันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เรามาดูแอปพลิเคชันสินเชื่อน้องใหม่ ที่ชื่อว่า WEALTHI เป็นแอปพลิเคชันทางการเงิน รูปแบบใหม่ เจาะตลาดสินเชื่อรายย่อย โดยเฉพาะกลุ่มที่ขาดโอกาสเข้าไม่ถึงสินเชื่อในระบบ ชูจุดเด่นอนุมัติรวดเร็วและแม่นยำ ด้วยระบบวิเคราะห์เครดิต จากข้อมูลทางเลือก Alternative Data ภายใต้ใบอนุญาต พิโกไฟแนนซ์ ให้วงเงินกู้สูงสุดรายละ 50,000 บาท แถมมีอัตราดอกเบี้ยเพียง 15-36% ต่อปี ซึ่งล่าสุดมีผู้ใช้บริการแล้วกว่า 10,000 ราย โดยมียอดปล่อยสินเชื่อหมุนเวียนมากกว่า 300 ล้านบาทต่อปี ซึ่งปัจจุบันนี้ประเทศไทยมีกลุ่มผู้มีรายได้น้อยมากกว่า 14 ล้านคน เชื่อว่าหากช่วยให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนจะช่วยลดปัญหาความเหลื่อมล้ำได้ โดยนายธวัชชัย อิงบุญมีสกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ก่อตั้งบริษัทเวลติเทคฟินจำกัด ผู้ให้บริการสินเชื่ออเนกประสงค์ผ่านแอปพลิเคชัน WEALTHI ที่ได้รับใบอนุญาตแก้ปัญหาสินเชื่อรายย่อย หรือ พิโกไฟแนนซ์ จากกระทรวงการคลัง ซึ่งเปิดเผยว่าหลังจากที่บริษัทได้รับใบอนุญาตแก้ปัญหาสินเชื่อรายย่อย หรือ พิโกไฟแนนซ์ จากกระทรวงการคลังในเดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2560 ทางบริษัทได้ดำเนินการให้บริการสินเชื่อการเงินอเนกประสงค์ผ่านแอปพลิเคชัน WEALTHI โดยมีเป้าหมายให้ความช่วยเหลือผู้คนในวงกว้าง โดยเฉพาะประชาชนทั่วไปที่เข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุน ให้สามารถเข้ามาอยู่ในระบบได้ หลังจากที่เริ่มเปิดให้บริการจนถึงปัจจุบัน พบว่าแอปพลิเคชัน WEALTHI ได้รับการตอบรับที่ดีเกินคาด ซึ่งล่าสุดมีผู้ใช้บริการแล้วมากกว่า 10,000 ราย และมียอดสินเชื่อหมุนเวียนมากกว่า 300 ล้านบาทต่อปี โดยสินเชื่อของ WEALTHI นั้นจะให้วงเงินสูงสุด 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ยคิดแบบลดต้นลดดอก หรือ effective rate อยู่ที่ 15-36% ต่อปี มีขั้นตอนการทำงานรวดเร็ว อนุมัติเบื้องต้นใน 5 นาที และรอรับเงินภายใน 48 ชั่วโมงเท่านั้น สำหรับคุณสมบัติของผู้กู้จำเป็นต้องเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพ ทั้งแบบมีรายได้ประจำและอาชีพอิสระ เป็นบุคคลสัญชาติไทย มีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เมื่อรวมอายุของผู้กู้กับระยะเวลาการชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 65 ปี และมีถิ่นที่อยู่ที่แน่นอน มีสถานที่ประกอบอาชีพ สามารถติดต่อได้ มีสมาร์ทโฟนระบบ Android และ iOS และต้องมีบัญชี เฟซบุ๊ก ส่วนเอกสารประกอบการกู้ มีเพียงสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน เอกสารแสดงรายได้ในการประกอบอาชีพ สมุดบัญชีเงินฝาก และสำเนาหน้าสมุดบัญชีที่จะใช้ในการรับเงิน สำหรับจุดเด่นของ WEALTHI ที่แตกต่างจากผู้ให้บริการทั่วไป คือการพัฒนาระบบการให้คะแนนเครดิต โดยใช้ข้อมูลทางเลือก หรือ Alternative Data เช่นข้อมูลบนสมาร์ทโฟน มาประเมินความเสี่ยง เพื่อให้บริการแก่ผู้ที่ต้องการความสะดวก และลดความยุ่งยากในการสมัครขอสินเชื่อ ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และลดระยะเวลาในการสมัคร อีกทั้งอนุมัติรวดเร็ว ด้วยการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI เข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูล โดยดำเนินการตามหลักการที่ถูกต้องตามกฎหมายในกระบวนการแก้ปัญหาให้ผู้ไม่มีประวัติทางด้านการเงินที่ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบ โดยจากข้อมูลที่ธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ได้ทำการสำรวจไว้ พบว่ามีคนไทยประมาณ 14 ล้านคนที่ลงทะเบียนในโครงการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย คิดเป็นจำนวน 20% ของประชากรทั้งประเทศ ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาและความก้าวหน้าของประเทศไทย ดังนั้นหากมีช่องทางช่วยเหลือให้ประชาชนกลุ่มนี้เข้าถึงแหล่งเงินทุน ก็จะเป็นการช่วยแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งสำหรับสินเชื่อของ WEALTHI นะคะ จุดเด่นก็คือไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ไม่ต้องจัดเตรียมเอกสารให้ยุ่งยาก ไม่คิดค่าบริการ ลูกค้าได้รับเงินเต็มจำนวน และอนุมัติเบื้องต้นใน 5 นาที รอรับเงินได้ภายใน 48 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ WEALTHI ก็คือสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์ที่ให้วงเงินสินเชื่อสูงสุดถึง 50,000 บาท สำหรับวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน WEALTHI นั้น ขั้นตอนแรกให้เปิดแอปพลิเคชัน Play Store จากนั้นค้นหาแอป WEALTHI TechFin ขั้นตอนถัดมาคือติดตั้งแอปพลิเคชัน WEALTHI ด้วยการกดปุ่มเพื่อทำการติดตั้งแอป ซึ่งในส่วนของวงเงินกู้นั้นจะให้กู้ตามความสามารถในการชำระหนี้ โดยวงเงินเริ่มต้นอยู่ที่ 500 บาท และจะปรับเพิ่มขึ้นตามประวัติการชำระเงินที่ดีค่ะ โดยเงื่อนไขของสินเชื่อจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ คือระยะเวลาการผ่อนชำระจะผ่อนชำระได้แบบ 2 เดือนหรือ 62 วัน ในส่วนของค่าธรรมเนียมจะไม่คิดค่าธรรมเนียมในการดำเนินการ และจะได้รับสินเชื่อเต็มวงเงิน ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยจะคิดแบบลดต้นลดดอกตามใบอนุญาตของ พิโกไฟแนนซ์ ค่ะ โดยขั้นตอนในการขอวงเงินนั้นจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ขั้นตอนแรกเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน WEALTHI เข้าไปที่ Play Store พิมพ์คำว่า WEALTHI จากนั้นให้กดติดตั้ง ขั้นตอนถัดมาคือกรอกข้อมูลผ่านแอปพลิเคชัน ให้กดที่ขอวงเงิน จากนั้นกรอกข้อมูลและรายละเอียดให้ถูกต้อง ถัดมาคือกดขออนุมัติ ขั้นตอนที่ 3 หลังจากผ่านการพิจารณาให้ส่งเอกสารยืนยันตัวตน ประกอบด้วยสำเนาบัตรประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้าน เอกสารแสดงรายได้ สมุดบัญชีเงินฝาก หรือสลิปเงินเดือน พร้อมสำเนาหน้าสมุดบัญชีที่ใช้ในการรับเงินค่ะ ถัดมาขั้นตอนที่ 4 หากเอกสารครบถ้วน จะได้รับสินเชื่อภายใน 48 ชั่วโมง ซึ่งหากท่านไหนสนใจเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ LINE ID พิมพ์ @wealthi WEALTHI อย่าลืมใส่เครื่องหมายแอดข้างหน้าด้วยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าดูได้ที่เว็บไซต์ wealthi.co ค่ะ และสำหรับลูกค้าที่ได้ใช้งานไปแล้ว และได้ทำการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยครบถ้วนแล้ว ถือว่าเป็นลูกค้าเดิม หากลูกค้าต้องการเข้ามาใช้บริการซ้ำ ระบบสามารถอนุมัติภายใน 24 ชั่วโมง โดยไม่จำเป็นต้องจัดส่งเอกสารใหม่ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ WEALTHI นั้นมีทั้งสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์และในส่วนของประกันภัยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ